สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อีกแค่ สาม วันก็จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่แล้ว ปีใหม่ทั้งที่หาของขวัญดีๆให้ตัวเองสักชิ้นนะคะ และสีสันบันเทิงก็ขอจัดรางวัลใหญ่ประจำปีที่ทุกคนรอคอย กับสีสันบันเทิงอวอร์ดมอบให้กับนักแสดงคนเก่งทั้งหลาย ที่สร้างความสุขสนุกอิ่มใจให้กับแฟนๆ ผ่านผลงานมาตลอดทั้งปีเลยค่ะ
นางร้ายน้องใหม่วาวาณิชชาร้ายแสบทรวงเหลือเชื่อกับบทนิ่มในร้อยเล่ห์มารยา ตีหน้าซื่อแย่งสามีพี่สาว จนแฟนๆจับขึ้นแท่นติดเทรนด์ขอยกให้เป็นตัวจี๊ดหญิงแห่งปีค่ะ
รางวัลสีสันบันเทิงอวอร์ดตัวจี๊ดหญิงแห่งปีได้แก่
ก็ขอบคุณสีสันบันเทิงอวอร์ดนะคะ ที่มอบรางวัลตัวจี๊ดแห่งปีให้นะคะสำหรับละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยา ปีหน้านะคะก็จะมีมายาเสน่หา แล้วก็รักนิรันดร์จันทราก็จะเป็นอีกสองรสชาติเลย คิดว่าแฟนๆจะลบภาพนิ่มในหัวได้
คู่พระนางโป๊ปธนวัฒน์เบลล่าราณี ยืนหนึ่งเคมีดีถ่ายทอดความรักแบบอบรมสั่งสอน ดึงสติอยู่เคียงข้าง กับบทบาทพี่มินน้องเอมจากร้อยเล่ห์มารยา สร้างความสุขเกินอัตรา ยกให้เป็นคู่ปังแห่งปีค่ะ
สีสันบันเทิงอวอร์ดคู่ปังแห่งปีได้แก่ พี่โป๊ปและเบลล่าค่ะ
คู่ปังปังปีหน้าเจอกันทีไรหัวเราะไม่หยุด
อืม
<laughs> หวังว่าจะสนุกไปกับละครของพวกเรา
อืม เราก็จะทำผลงานเรื่องต่อๆไปให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้แบบคนดูมีความสุข
ค่ะ
นางเอกเบลล่าราณีสวยแซ่บครบเครื่องเอาอยู่อีกครั้งกับบทเอมนางเอกสุดมั่นเข้มแข็งแม่ไม้แกร่งแห่งปีในร้อยเล่ห์มารยาทัชใจแฟนๆทุกหย่อมย่ารักไปอีกครั้งกับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ
สีสันบันเทิงอวอร์ดดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีได้แก่ นี่ครับเบลล่าราณีครับจากเรื่องร้อยเล่ห์มารยาครับ
ขอบคุณนะคะสีสันอวอร์ดค่ะสำหรับดารานำหญิงยอดเยี่ยมค่ะได้เห็นเบลในหลายๆมุมในละครเรื่องนี้แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ Happy New Year ค่ะ
ทุ่งเสน่หาค่าย Good Feeling รังสรรค์ละครชีวิตบ้านๆกับ drama สุดเข้มข้นเรียกน้ำตาคนดูครบรสกับเรื่องราวความรักของคู่รักแสนรันทดนักแสดงลงตัวเต้ยจรินพรท็อปจรนบอมธนินเด่นคุณและสุดยอดฝีมือพี่น้อยบุษกรแม่สำเภาจอมบงการได้ใจชาวพระนครขอยกให้เป็นละครสะท้อนชีวิตแห่งปีค่ะ
พี่คิงได้รับรางวัลนะคะละครสะท้อนชีวิตแห่งปีจากค่าย Good Feeling นะคะ
นักแสดงทุกคนในเรื่องนี้แบบทุ่มเทกันแบบสุดชีวิตปีหน้าก็กลัดรักและก็คู่เวร
ร้อยเล่ห์มารยาค่ายเมกะเจโดยผู้จัดพี่นกจริยาเปิดมุมชีวิตครอบครัวแซ่บๆเหมือนจริงพระนางแม่เหล็กโป๊ปเบลล่าหลุยส์อาตุกบัวทีมแก๊งเพื่อนรักนางร้ายวาวาปล่อยพลังฮิตตั้งแต่ อี พี แรกโกยกระแสความฮ็อตทุกตอนจุดพลุรับรางวัลละครยอดนิยมแห่งปีค่ะ
ละครยอดนิยมแห่งปีค่ะ ค่ายเมกะเจผู้จัดพี่นกจริยา
ขอบคุณคนดูทุกๆคนฝากผลงานของ Maker J เรื่องต่อๆไป
โอ้ สมมงสุดปังกันทุกคนจริงๆเลยค่ะ ยินดีกับนักแสดงฝ่ายหญิงที่ได้รับรางวัลสีสันบันเทิงอวอร์ดปีนี้ด้วยนะคะ และพรุ่งนี้มาลุ้นฝ่ายชายกันว่าใครจะคว้ารางวัลไปบ้าง ส่วนตอนนี้ไปแซ่บกันต่อกับกรงกรรมกันเลยค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากขยาสิทธิ์ สวัสดีค่ะ